สวัสดีครับ ร้านพีพีประดับยนต์ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ วันนี้เราจะพามาดูงานฝาปิดกระบะ แบบบานสไลด์นะครับ เป็นของ Toyota Revo ร็อคโค่นะครับผม ตัวนี้ร็อคโค่จะมีตัว sport bar มาจากศูนย์เลยนะครับ เราก็จะใช้เป็นตัวฝาปิดบานสไลด์แบบเนียนๆแบบนี้นะครับ วิธีใช้ก็คือกดตัวนี้นะครับผม แล้วก็ย้ายมากดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็สไลด์แบบลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าใช้งานง่ายครับผมสามารถล็อกได้นะครับ เราสามารถล็อกกุญแจหรือเอาของมีค่าไว้ด้านหลังได้นะครับ นี่ครับ ขาตรงรุ่นนะครับ เป็นงานตรงรุ่น 100%แน่นอนครับ ไม่ได้เจาะรถใด ๆ นะครับ ไม่ได้ดัดแปลงแน่นอนครับผม นี่ครับ เวลาเก็บก็แค่ดึงสายตัวนี้มาแล้วก็สไลด์มาปิดนะครับผม ก็กดตัวนี้ลงนะครับ ล็อกไว้ แล้วก็มาล็อกตัวนี้ลงนะครับ สามารถล็อกกุญแจตรงนี้ได้นะครับ จะมีกุญแจล็อกได้นะเพราะเราจะล็อกแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเนียนๆแบบนี้ต้องเป็นร้านพีพีประดับยนต์ประตูน้ำขอนแก่นนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ส่งข้อความทัก inbox สอบถามข้อมูลสอบถามรายละเอียดในเพจร้านเราได้นะครับ